การ ขาดกระบวนการติดตามตรวจสอบที่รอบด้าน ยังอาจส่งผลต่อทรัพยากรและวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
พอระเบิดหลุมนู้นก็ตุ้มมาระเบิดหลุมนู้นก็ตุ้มมาระเบิดหลุมนู้นก็ตุ้มมาก็คือจะส่งไปแนวเดียวกันหมดเลย
กาญจนาเสงดีชาวชุมชนราชพัฒนาตำบลดอนมน
ถูกไหมคะ เมื่อก่อนบ้านพี่ยังอยู่บ้านได้ยังกินข้าว
อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เล่าถึงเสียงระเบิดที่เกิดขึ้น จากการสำรวจปิโตรเลียมของบริษัทเอกชนที่รับสัมปทานตามที่เธอเข้าใจ
สามหลุมเถิบไปข้างหลังมันจะ ตรงกันไปเลยอ่ะมันไม่ได้วางอย่างนี้นะ มันไม่ได้วางแนวกว้างอ่ะมันวางแนวตรงแล้วมันระดับไปหาว่าบ้านเราจะทรุดไม่ทรุด
หลุมสำรวจห่างจากบ้านของกาญจนาราว หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรแม้ตามคำกล่าวอ้างของตัวแทนบริษัทเอกชนจะยืนยันว่า
เอ่อพอวันที่ยี่สิบสอง ก็คือจุด center ที่เรา อ่า
นี่เป็นระยะปลอดภัย
วัดระดับไว้ว่า
แต่รอยร้าวตามผนังปูนที่ปรากฏขึ้นทุกวัน
บ้านเราต้องลด
รวมถึงการทรุดตัวของบ้านจากการวัดด้วยตัวเอง ทำให้กาญจนาและมารดากังวลอย่างมาก ถึงขั้นต้องออกมากางเต็นท์นอนนอกบ้าน
ยังไม่ทันได้ เอ่อทีนี้กลางคืนอยู่กับแม่สองคนบ้านมันก็ลั่นอีกก็เลยเดินดู ว่าเอออะไรมันออกมั่งก็มาเห็นประตูนี่กระเด็นออกค่ะ อืม
พอหลังจากได้ยินเสียง
ใช่ใช่ก็เลยวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านอีกทีหนึ่ง
หลังพบว่าบ้านมีรอยร้าว กาญจนาได้ร้องเรียนไปยังเทศบาลดอนมน ตัวแทนบริษัทสำรวจปิโตรเลียมได้เข้ามาเจรจา แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดจากการระเบิดหลุมสำรวจปิโตรเลียม
เมื่อก่อนบ้านพี่อยู่ มันก็อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างสบายนะคะไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเป็นอย่างเงี้ยแต่แต่หลังจากที่เขาจุดระเบิดไปแล้วอะค่ะ ชีวิตแม่พี่ชีวิตพี่สุขภาพแม่พี่เปลี่ยนไปหมดเลย แล้วใครจะมารับผิดชอบตรงนี้
ภาพแรงระเบิดที่ส่งผลให้ดินและน้ำพุ่งสูงขึ้นจากพื้นดินหลายเมตร ถูกบันทึกได้โดยชาวบ้านตำบลดอนมน ภาพที่เห็นสวนทางกับคำกล่าวอ้างที่เจ้าหน้าที่บริษัทเอกชน ชี้แจงกับชาวบ้านก่อนหน้านี้ว่า การระเบิดวัดความสั่นสะเทือนแบบสามมิติจะไม่ส่งผลกระทบทางกายภาพ
ความกังวลที่เราคุยกันกับชาวบ้านก็คือว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นดินที่มันปกติเราไม่ได้ไปทำอะไรมัน มันก็คงจะอยู่อย่างนั้น แล้วแล้วเรื่องน้ำบาดาลใต้ดินเขตนี้ น้ำบาดาลนี่มันจะมีทางน้ำของมันใช่ไหม ถ้าเราไปเจาะแล้วก็มีการระเบิด เชื่อแน่ว่าไม่มีใครลงไปดูหรอกมันจะยุบไหมข้างล่างหรอกยุบน้อยยุบมาก เรื่องทางน้ำมันน่าจะเปลี่ยน แล้วก็สภาพธรณีวิทยาข้างล่างมันน่าจะเปลี่ยน
แม้การเข้ามาของบริษัทเอกชนเพื่อสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียมที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะผ่านขั้นตอนรับฟังความเห็นชาวบ้านในพื้นที่ไปแล้ว แต่รองปลัดเทศบาลตำบลดอนมนยอมรับว่าชุมชนและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่นี่ยังไม่มีความพร้อมมากนักกับการรับมือการเข้ามาพัฒนาของบริษัทเอกชน
ซึ่งชุมชนเองมันยังไม่พร้อมขนาดนั้น ครับแผนพัฒนาของเทศบาลมันก็ไม่ครอบคลุมถึงประเด็นนี้ เพราะว่าในส่วนของเราก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ที่มีความชำนาญด้านนี้เข้ามาดูแลรับผิดชอบด้วยครับ ประเด็นของเราก็คือว่า น่าจะถามก่อน ถามชาวบ้านว่าเขาพร้อมหรือยังพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหรือยัง
ขณะที่การรณรงค์คัดค้านของชาวบ้านในอำเภอสตึก ส่งผลให้สามหมู่บ้าน คือบ้านโนนเข้า บ้านหนองตาล และบ้านหนองไผ่ดง ยังไม่มีการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียม สวนี นิ่มปานพยุงวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน
นี่เป็นเพียง